วันนี้นะครับเรามารีวิวตัว รถเล็กราคาน่ารักนะครับ คันนี้ผมไปซื้อมา ผมเห็นเขาลงขายนะครับ เป็นรถมือหนึ่งนะ ของมดแดงนะครับ ผมซื้อมาผมก็เปลี่ยนท่อตัวนี้นะครับ ประมาณ 800 แต่ผมกดโค้ดลดได้เหลือ 500 กว่าบาทนะครับ เป็นทรงเมกะโฟนนะ ถ้าได้มาเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหูยึดใหม่มายึดตรงนี้นะครับผม ส่วนคาบูผมก็ใช้เป็นทรงของโยชินะครับ เป็นคาบูตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 125 ซีซีนะครับ เป็นรถมือหนึ่งเลยนะครับ มือหนึ่งออกศูนย์นะครับ แล้วก็ไม่ศูนย์โลนะ ผมทดลองไปวิ่งมา อันนี้มันขึ้น 763 ผมวิ่งอยู่อุดรได้ประมาณ 60 โล แล้วผมก็ไปมุกดาหารนะครับ มุกดาหารไปก็ประมาณ 300 กว่าโล กลับอีกก็ 300 กว่าโลนะครับ ก็รวดเดียวคันนี้ก็เอาอยู่นะครับ คันเล็กๆน่ารักแบบนี้เลย เป็นรถมือหนึ่งนะครับ รถใหม่มือหนึ่ง หลายคนก็อยากรู้ราคานะครับ คันนี้นะครับ ถ้าซื้อสดกับเขาเนี่ย รู้สึกว่าจะ 28,000 นะ ถ้าผ่อนเนี่ยจะฟรีดาว ส่งเดือนละ 1,040 บาทนะครับ ประมาณ 2 ปีนะ หรือเราจะส่งเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ยิ่งส่งเยอะยิ่งหมดไวเนาะ ก็ถือว่าเป็นรถเล็ก ที่น่าใช้งานนะครับ ตัวเครื่องก็ทนอยู่ เพราะว่าไปลองมาแล้วนะครับ คันเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ไว้ไปจ่ายตลาดนะครับ ตัวเครื่องแรงนะ 125 ผมไปกับแฟน อัด 2 ไปนะครับ น้ำหนัก คนเนี่ยก็ประมาณ 110 โล 120 โลประมาณนี้นะครับ ตัวรถก็วิ่งได้ประมาณ 110 นะครับผม 110 120 ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เปลี่ยนแค่คาบูกับท่อนะครับผม เปลี่ยนแค่คาบูกับท่อ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ น่ารักไหม น่ารักแหละ ผมก็ว่าน่ารักอะ ไม่มีที่ตั้งกล้องอะว่าจะนั่งคอมให้ดูนะครับ วันนี้ก็เอามาล้างนะครับ คันนี้เลย เดี๋ยวเขาจะเอาไปผีตาโขนนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่เครื่องนี้ เพราะว่าจะสั่งเครื่อง 190 มาใส่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองไปถามดูนะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะ มันเป็นของ มดแดงนะครับ ก็ลอง ไป ถามเขาดูนะครับ ถ้าใส่โช้คใส่อะไรก็สวยเลยแหละ แต่ว่านี้จะแปลงโช้คหน้าเป็นของ MSX นะครับ แล้วก็ล้อ MSX เดี๋ยวจะใส่เดือนหน้านี้แหละ